เอาไปข้างหน้า ล็อก
อ่ะได้ระบบบันนี้
มึงรักขาจริง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่ถูกอีก ไม่ถูกอีกนิกกี้เอ้ย
เขา
เจ้าเฮ็ดหยังก่อย
นั่นแห้งยางก็สิบ่ได้
แม่นี่
โอ๊ยปล่อยมันเลยมันบ่ได้ยาก
ส่งมันเป็นแต่พิการข้างหนึง
ถ้ามันอยู่ในบ้านก็ไม่ต้องล็อกมันดอก
ล็อกไปแล้วพอ
เออเพราะว่าปิดประตูไว้แล้วเนาะ
มันมากับมันควรจะดินเด้มันก็เลย
คุณลุงกำลังจะใส่เสื้อให้นิกกี้นะคะ คุณอภัย
เรียบร้อยเลยอยู่ในบ้านเลยบ้านนี้เลยไม่ต้องไล่ยากเลยบ้าน
นิกกี้ดีใจค่ะ
แม่น
มีคนเผลอปล่อยมันที่เก่าละเนี่ยว่า
ไม่ต้องเพ้ออย่าเพ้อบอกไล่ทุกคนเตือนกันเลยว่าต้องคล้องเหล็กตลอดปิดประตูบ้านตลอด
เวลา
ถ้าไม่คล้องเขาก็ดันออกเองได้ใช่ไหมคะ
ยามเอารถเขาออกแล้ว
เอ้าก็พูดจะมาช่วยกันดูไง
จ้า
มันจะได้ปลอดภัยคนอื่นเขาด้วย
ใส่ยังไงปอกแบบเก่านะทำไม
มันมาหายมันหายมันเก่งคือหยังนี่ตัว
ใส่
มันนั่นมันนอนเดี๋ยวมันนอนแล้วก็พูดฟัดพูดฟัดแล้วก็ไปถิ่มนั่นใด
มามาใส่
ใส่ไหนลงตลอด
เอานายประทีลองดู
ขาหลังอ่ะ
มานิกกี้อย่าจับอย่ากัดกันเนอะดีกันเลย
<laughs>
อ่ะยกขา
อ๋อ ต้องใส่เหมือนกางเกง เอา
ขังมันเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
กับเลยแล้ว
ใส่แบบนี้
มันตะคอกแล้วนะฮือแล้วนะ
เออแบบนี้มันถึงไม่หลุด
แบบนี้แต่ว่าเขาปีนอีกข้างนึงนี่เลยเราต้องปีนอีกข้างนึงเขาใส่บน
เอาใส่ไหมพี่หนองไหม
นี่เขา
มันปิดมันใส่ผิดข้าง
อีกข้างนึง
กระดิ่งมันอยู่ข้างล่างข้อมัน
ใส่เสื้อมากระแรงให้นิกกี้
เอออย่าเห่าเด้อ
เดี๋ยวระบาดเนี่ย
แล้วบานนี้รอเท่ขนาด
หล่อเท่
อ๋อ
นี่เห็นไหมที่นี่มันก็ออกไม่ได้เนาะ
อ่า
ใช่แล้วนะคะ
อันนั้นเขาใส่แบบสามขามันก็เลยหลุด
อันนี้แบบที่มันไม่ปวดคอเวลามันรัด
เวลาเขาดึงใช่ไหม
นะ
อ่า
ถ้าเราแบบเอาที่ตรงคอมันปวดคอเวลามันกระชากนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
แต่ถ้าแบบนี้มันจะไม่ปวดสำหรับหมาโตแบบนี้นะ อะไรนิกกี้
นิกกี้ก็ใส่เสื้อเรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
ไม่พูดไม่จาเลยเนาะเงียบ
เดี๋ยวออกก็ได้เนาะ
อ่า
ใส่แบบเสื้อทำไมใส่ไม่เป็น
<laughs>
ใส่แบบเสื้อใส่แบบเสื้อบอกให้มาใส่ให้หน่อย ใส่ไม่เป็น
เนาะ
แก้ว
คอมันเป็น
แก้วแล้วคราวนี้แก้วแล้ว
แล้ว
คอมันคันเป็นอะไรเหรอมันเป็นแผลนะ
มีแผลที่มันดึงเมื่อวานหรือเปล่า
เราใส่เชือกตรงคอมันจะเป็นแบบนั้นแหละ
มันหัก
อันนี้ไม่เป็นไรปล่อยอย่างนี้เลยอยู่ในบ้านห้ามออกจากบ้าน พยายามให้มากที่สุด
พอป้าบอกห้ามออกจากบ้านหูมันรูดลงไป
โอ้มันรูดมันได้ยินนะ
มันรู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่องนะป้า มันรู้เรื่อง
นี่แหละไม่ต้องออกไปหรอก
นี่ค่ะ
จะไปเห่า
แต่ถ้ามันอยู่สิ้นแล้วมันก็จะไม่อยากออกนะป้า
อยู่ชินนะต้องให้มันอยู่ชินก่อนใช่ลุงมันชอบใจอ่อนมันชอบวิ่ง แต่ว่ามันจะมันชอบเห่าคนอื่นอย่างเงี้ยเราไปในบ้านมันชินมันก็จะไม่ออกไปเอง
เอาขยับ
ใจก็ที่เอาไปแต่เฮียน
อันก่อนลุงก็ปล่อยมัน
มันรุดออกไปเองเวลานั่นรถ
เราเอา
เราปล่อยรถออก
เออมันกระจอบลอยเนาะมันกระจอบจอบขาออกเนาะ
โซ่มีไหมล่ะ โซ่พิษป้านี่
เวลาที่เราจะปล่อยรถออกเราก็ผูกกันไว้
เอานี่ใส่นี่ก็ได้เอาเชือกโซ่ในเอาไว้ตรงนี้เสานี่เลยย่ำนั่นกันดึงมากแล้วใส่
ให้นิกกี้มันอยู่ข้างในนะคะ ไม่ให้มันออกมาเนาะดูมัน
เขาได้ยินอะไรนะ
ฟังรู้เรื่องนะ ฟังรู้เรื่องเข้าใจด้วยนะนี่
ที่เขาคว่ำกะละมังข้าวก็เพราะนี่เลยเขาโมโหอะไรไม่รู้เขาคว่ำกะละมังข้าวกินเขาไม่ยอมกิน
โอ้จ้องตาแป๋วเลยนะ จ้องตาแป๋วเลยนะ โอ้หาวแล้วอยากนอนแล้ว
มาแล้วนู่น
โอ้
เออแจ๋วทีนี้
ทีนี้ก็ไปไหนไม่ได้
ไม่ส่งเสียงเลยเนาะจ้องประตูอย่างเดียว
อยากไปไง
หาหนูแล้วนิกกี้ เอาให้เบิร์ดเพื่อนเลยนะ
โอ้ยความจริงนิกกี้มันขยันนะไอ้เจ้านิกมันขยันเด้อ
โอ้ยไทยหลงอยู่แบบนี้นี่สบายเลยนี่มันลูกกว้างมันแล่นเหลน
ปล่อยไปไหน
แต่หลงมันมัดไงต้องคอยมัด
มัดตลอดบ่
มัดตลอด
กลัวมันวิ่งออกมาถนนเนาะ
แต่ถ้าได้อย่างนี้เนี่ยอู้แจ๋วเลยนี่
เพราะว่ารถมันเยอะไงรถมันเยอะ
เพราะว่าขังประตูไงไม่ให้มันออกใช่ไหมล่ะมันก็วิ่งอยู่ข้างในได้
นี่มันอิสระอยู่มันไม่ได้มัดมันอยู่แค่
นิกกี้ก็จ้องมองแต่ประตูนะคะ
อิสระอยู่
จ้องมองแต่ประตู อยากจะออกเพราะว่ามันเคยวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆเนาะเคยวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อนๆอยู่ถนนนะคะ
รีบไปรีบกลับมาแต่ตัวจริง
โอ้ยนอนเฝ้าประตู นอนเฝ้าประตูอ้ายอยู่ให้คุ้นเคยก่อนเด้อนิกกี้เด้อเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นี่มันจะแกะเออมีหลายต่อ
โอ้มีหลายขั้นตอน
อันนี้นะตัวนี้มัดอันมันจะแกะง่ายตัวนี้
อืมฝากกับห้อง
เขียวเลยอยู่ในบ้านเลย
สะอาดด้วยอยู่ตรง
ดูนิกกี้
โอ้ยเพิ่นนะเพิ่นตาปริบปริบอยู่นะ
มองตาแป้วจ้องมองประตู
โอ้ยเดี๋ยวนี้มันบ่แอวแล้ว
มีแอวแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้มันบ่แอว
ไม่งอแงเดี๋ยวเนาะ
สูบแบบนี้ตะกี้มีสองเส้นอีกเส้นไม่ใส่
โอ้มันหายหายไปทางไหน
นิกกี้ออกมาไม่ได้แล้วนะคะ FC ออกมาไม่ได้แล้ว
แต่ก่อนน่ะร้องเดี๋ยวนี้ไม่ร้อง วันนั้นน่ะเอาไม้เรียวไอ้ที่อ่อนๆนะก็จะไป
เอา
ทำร้าย
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง ได้ยินเสียง
หยุดหยุดหยุด
ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ไม่อยากออก ถ้าได้ยินเสียงนี้พร้อม
หยุดหยุดหยุดยังไงมัดไว้เขาดึงดึงแล้วเขาก็วิ่งเองเลย เข้ามาบ้านเองแล้วก็มุดเข้าใต้ท้องรถตู้หน่อยตาชานเห็นนิกกี้ไหมไม่เห็นหนีโกรธเป็นด้วยเลย
ได้ยินเสียงเพื่อนๆก็อยากจะออกแล้วนิกกี้เนี่ย
เขาอยู่ไกลๆนู้นเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้
ครับ เดี๋ยวลงคลิปกันครับ
เดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์นะคะ FC ขอบคุณนะคะ ทั้ง 193 ท่านนะคะ อุ้ยฝนมาแล้วค่ะ โอ้ยเนาะฝนมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้วเด้อนะคะ โอ้
ขอบคุณนะคะ